สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องลงทุนอะไรดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง CrowdStrike บริษัท Cybersecurity ที่เพิ่งประกาศงบออกมา บอกตรงๆเลยว่าตัวเลขออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ แต่เอ๊ะ หุ้นดันร่วงไปกว่า 6%หลังประกาศงบ หลายคนก็งงใช่ไหมครับว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น งั้นเราไปเจาะกันเลยดีกว่า เมื่อคืน CrowdStrike รายงานงบไตรมาส 2 ปีงบประมาณ 2026 สิ้นสุดวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตัวเลขหลักๆ คือรายได้รวมอยู่ที่ 1.17 พันล้านดอลลาร์ โตจากปีก่อนกว่า 21%ซึ่งก็สูงกว่าที่ Wall Street คาดไว้เล็กน้อย ส่วนกำไรต่อหุ้นแบบ Non-GAAP อยู่ที่ 0.93 ดอลลาร์ สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 0.83 ดอลลาร์ พูดง่ายๆ ก็คือทั้งรายได้และกำไรออกมาดีกว่าที่ทุกคนหวังไว้ ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ ARR หรือรายได้ประจำรายปี ตอนนี้อยู่ที่ 4.66 พันล้านดอลลาร์ โต 20%จากปีก่อน และ Net New ARR ทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 221 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขแบบนี้บอกเลยว่าบริษัทโตต่อเนื่องจริง ๆ CEO อย่างจอช เคิร์สก็พูดชัดเจนเลยว่า CrowdStrike เร่งเครื่องเร็วกว่าที่คาดไป 1 ไตรมาสแล้ว การรวมศูนย์ด้านความปลอดภัยในองค์กรต่างๆ มันเริ่มเกิดขึ้นจริงจังมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะเป็นสัญญาณดีต่อธุรกิจนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ทำให้หุ้นร่วงก็คือ แนวโน้ม Q3 หรือ Guidance ที่บริษัทประกาศออกมา มันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้นิดเดียวเอง คือบริษัทคาดรายได้ประมาณ 1.208 ถึง 1.218 พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่ตลาดอยากเห็น 1.23 พันล้านดอลลาร์ ฟังดูเหมือนต่างกันไม่เยอะ แต่ตลาดก็ผิดหวัง ส่วน EPS ที่คาดการไว้คือ 0.93 ถึง 0.95 ดอลลาร์ ซึ่งจริง ๆ แล้วดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 0.8 แต่ตลาดก็เลือกจะโฟกัสที่รายได้ต่ำกว่าคาดมากกว่า มันก็สะท้อนว่าความคาดหวังกับ CrowdStrike ตอนนี้สูงมาก ๆ พอเจออะไรนิดเดียวก็ขายกันแล้ว แต่ถ้ามองภาพรวมทั้งปี FY26 บริษัทก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะครับ CrowdStrike ปรับเพิ่มทั้งเป้ารายได้และกำไรทั้งปี รายได้ทั้งปีคาดอยู่ที่ 4.749 ถึง 4.805 พันล้านดอลลาร์ จุดกึ่งกลางคือ 4.78 ซึ่งตรงกับที่ตลาดคาดไว้พอดี ส่วน EPS ทั้งปีคาดอยู่ที่ 3.60 ถึง 3.72 ดอลลาร์ สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 3.51 ดอลลาร์ แล้วก็สูงกว่าที่บริษัทเคยคาดไว้ก่อนหน้านี้ด้วย พูดอีกอย่างก็คือบริษัทมีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเอง อีกเรื่องใหญ่ที่ต้องพูดถึงคือ CrowdStrike ประกาศเข้าซื้อกิจการ Onum บริษัทที่เชี่ยวชาญด้าน Real Time Telemetry Pipeline Management ดีลนี้จะเอามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Falcon Next Gen SIEM หรือระบบ Security Information and Event Management รุ่นใหม่ของ CrowdStrike ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับแนวคิด Agentic Security แล้วก็ Automated IT Operations พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือตอนนี้องค์กรต่างๆ ต้องรับมือกับข้อมูลและภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ การมีเทคโนโลยีของ Onum มันช่วยให้ CrowdStrike ประมวลผลข้อมูลด้านความปลอดภัยได้ทันทีทันใด และตรงนี้จะเป็นแต้มต่อใหญ่ในการแข่งกับระบบ SIEM รุ่นเก่าๆ ที่ยังล้าหลัง ทีนี้ก็เลยย้อนกลับมาที่คำถามหลักว่าทำไมหุ้นถึงร่วง 6%ทั้งที่ผลประกอบการดี คำตอบหลักๆ คือ 1. ตลาดผิดหวังกับแนวโน้ม Q3 ที่รายได้ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย 2. ราคาหุ้นวิ่งแรงมาก่อนหน้านี้ ความคาดหวังก็เลยสูงมาก 3. นักลงทุนบางส่วนก็กังวลว่า อัตราการเติบโตของรายได้อาจเริ่มชะลอเทียบกับไตรมาสก่อนๆ และ 4. ตลาดกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากระบบรักษาความปลอดภัยแบบเดิม ไปสู่ยุค Agentic Security ซึ่งยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ แต่ถ้าคิดในเชิงระยะยาว หลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่าการย่อตัวครั้งนี้ อาจจะเป็นแค่จังหวะปรับฐานเท่านั้น เพราะพื้นฐานของ CrowdStrike ยังแข็งแรงมาก ทั้งการเติบโตของ ARR ลูกค้า Flex ที่เพิ่มมากกว่า 1,000 ราย รวมถึงการวางหมากซื้อ Onum ที่จะทำให้ Falcon แข็งแรงขึ้น ในยุค Cyber Security ที่ดุเดือด สรุปก็คือ CrowdStrike ยังเป็นผู้นำด้าน Cybersecurity ที่เติบโตดี และอยู่ในเมกะเทรนด์ที่ไม่มีทีท่าจะหยุด แม้ Guidance Q3 จะสะดุด แต่การปรับเพิ่มแนวโน้มทั้งปี บวกกับการซื้อ Onum ก็บอกชัดว่าบริษัทกำลังเตรียมยกระดับไปอีกขั้น หุ้นอาจย่อตอนนี้ แต่สำหรับคนที่เชื่อในอนาคตของ Cybersecurity แบบ AI Driven ก็ยังมีเหตุผลให้ถือยาวได้ต่อไป และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่านี่เป็นโอกาสซื้อหรือเป็นสัญญาณเตือน คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และเหมือนเดิมนี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน แต่เป็นการเล่าเพื่อใช้ศึกษาเท่านั้น